นี่ก็จะกลายเป็นโคนันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าบอกเลยว่าสาย mod นารูโตะห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบโคนันแบบนี้เลยอ๋อเธอสวยเหลือเกิน <laughs> เฮ้ย ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับคือวันนี้เนี่ยเราอยู่กับในเกม gta San Andreas นะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็วันนี้เนี่ยพี่นะครับจะมาแจก mod เจ้าตัวโคนันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคือ mod โคนันตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น mod ที่เจ๋งมากๆด้วยนะครับแล้วก็ห้ามพลาดด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีการกลายร่างกลายร่างยังไงเนาะกดไปที่ skin นะครับแล้วก็เลือกอันที่สองนะครับผมนี่ก็จะกลายเป็นโคนันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าบอกเลยว่าสาย mod นารูโตะห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบโคนันแบบนี้เลยอ๋อเธอสวยเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยอ่าวิธีการใช้ skill นะครับผมท่านผู้ชมก็ให้ทุกคนเลือกหมดเลยกดสูตรแล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนี่ก็จะมีโคนันสองโคนันห้านะนะครับผมนี่เลยก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ skill แรกนะครับกดรูปปืนนะครับผมก็จะกลายเป็นแบบ ให้โคนันเนี่ยเขวี้ยงกระดาษไปข้างหน้านะครับผมท่านผู้ชมนี่จะเป็นแบบประมาณนี้เลยฟ้าบโอ้โห คือแบบดีมากๆเลยดูดิดิกระดาษฟ้าบโอ้โห ถ้าโดนเนี่ยคือแบบตายนะครับผมเออถ้าโดนรถเนี่ยรถกระเด็นเลยนะนี่เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆรถแล้วกัน กระเด็นปุ้ม โคตรแรงอ่ะเออท่านผู้ชมกระเด็นเลยอ่ะดูดิ ดูดิดูดิอีกทีนึงอีกทีนึงปุ้ม วิกระเด็นเลยท่านผู้ชมโอ้โห ก็วิธีการกดนะกดตรงนี้เลยหนึ่งกับสองตัวนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะไอ้นี้อันนี้ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีตัวกดนะเออกดแค่รูปรูปปืนอย่างเดียวรูปปืนมันก็จะมีให้เลยนะครับผมอ่ะต่อไป skill โจมตีของโคนันนะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเห็นลำแสงไหมนะครับผมแล้วก็ดูไอ้ตรงที่มันมีลูกศรแดงๆอยู่อ่ะอื้อจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ถ้าตีระยะไกลท่านผู้ชมโอ้โห ก็วิธีการกดนะก็กดตรงนี้หนึ่งกับสองตัวนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า ก็กดหนึ่งกับสองตัวนี้นะครับผมอ่ะต่อไป skill ต่อไปนะครับผมท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวขอหาคนก่อนแล้วกัน อ่าตัวนี้ฟ้าบ ชอบอ่ะชอบ skill นี้ท่านผู้ชมเขวี้ยงกระดาษอ่ะเออมามา skill ต่อไปนะครับท่านผู้ชมปุ๊บ กด นี่นี่นี่ฟุบนี่โอ้โห คล้ายๆแบบเทพีสุริยาเลยนะอือคล้ายๆเลยอ่ะ ปุ้มอ่า ให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับอุ้ยเหลือแต่กระดูกเลยนะท่านผู้ชมดูดิ <laughs> อุ้ยเหลือแต่กระดูกเลยอ่ะ <laughs> โอเค นี่ ไม่คล้ายเทพีสุริยาเลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่หรอกนะครับผม นี่ โอเค ก็วิธีการกดนะท่านผู้ชมก็ให้ทุกคนเนี่ยกดหนึ่งกับสองตัวนี้เลยนะครับผมเพื่อให้มันเป็นแบบไอ้ยึกหยียึกหยีข้างบนสีดำๆนะครับผมแล้วถ้าเรากดอีกหนึ่งทีเนี่ยเพื่อเป็นการอ่าให้มันแบบเป็นซากเป็นซากอะเมื่อกี้นะเห็นไหมเป็นซากตัวละครอะเออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ skill โคนันรวมๆแล้วก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็สาย mod นารูโตะห้ามพลาดเลยนะครับก็อ่ะคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เรา ก็ไปดูอ่าวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเราไปดูวิธีการติดตั้งกัน
ก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมี จี ที เอ สาม หรือเปล่า จี ที เอ ไอ เอ็น ทรี หรือเปล่า แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี แล้วก็ gta สาม นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะวิธีการเข้าไปดูนะครับ ก็เข้าไปที่ Android ตัวนี้เลยนะครับ Data ตัวนี้เลยนะครับผมปึ๊บหาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผมอ่า Com Rockstar Game ตัวนี้ปึ๊บ ไฟล์นะครับผมเข้าไปเลย จากนั้นนะครับก็ให้เราดูนะครับว่าเรามี gta สาม gta สาม อ่า slash ไอ เอ็น ทรี จุด img txd gta สาม gta ไอ เอ็น ทรี ตัวนี้ ห้า ไฟล์นี้นะครับผมอ่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็ไปดูวิธีลงใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเขียนว่า gta สาม ที เอ็กซ์ ดี อ่ะจะเขียนว่าสอนลง gta สาม ที เอ็กซ์ ดี ประมาณนี้นะครับผม โอเคมาเรามาเริ่มวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดเจ้าไฟล์โคนันตัวนี้มาได้เลยนะครับผม โอเค เจ้าไฟล์โคนันตัวนี้เนี่ยก็จะมี cleo gta int gta สาม ตัว Effect นะครับผม แล้วก็ตัว skin โคนันนะครับผม หลักๆเนี่ยก็จะมี ห้า ตัวที่เราจะต้องลงนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการเข้าไปที่แฟ้ม cleo นะครับ แล้วก็กดคัดลอก สี่ ไฟล์นี้ อ่ะ คัดลอกไปเลยปุ๊บ เอาไปวางที่นะครับผม Android เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวหา Android ก่อน Android Data หาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผมท่านผู้ชมปุ๊บ แล้วกดวาง โอเค หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ต่อไปลงตัว Effect นะครับท่านผู้ชม อ่า ไฟล์ Effect นี่ตัวนี้นะครับผม กดคัดลอกไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมปุ๊บ อ่ะ เมื่อเรากดคัดลอกแล้วนะครับ เข้าไปที่ Android เหมือนเดิม Data หาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผม Com Rockstar Game ไฟล์ กดวางนะครับผม อ่ะ ไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่ตัว cleo เมื่อกี้นะครับที่เราลงก็จะเป็นอยู่หน้านี้นะครับ ตัว Effect ก็จะอยู่หน้านี้นะครับผม โอเค วิธีการติดตั้งต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการดาวน์โหลด ที เอ็กซ์ ดี ทู ตัวนี้มานะครับผม แล้วก็ gta img ตัวนี้อ่ะสองไฟล์นี้เลยนะครับ ก็สามารถหาโหลดได้ตาม YouTube ตาม Play Store เลย ถ้าทุกคนจะโหลดแบบไม่เสียเงินตาม YouTube นะ ก็แนะนำให้ดูหลายๆช่องนะครับใน YouTube นะครับผม แล้วก็ลองดาวน์โหลดมาแล้วก็กดเข้าไปดู ถ้ากดเข้าไม่ได้ก็ลองหาโหลดใหม่นะครับ หรือง่ายๆเลย ถ้าใครอยากเสียตังค์ใน Play Store นะครับผม ที เอ็กซ์ ดี ทู นะ โอเค เข้าไปที่ gta img นะครับผม กด Open img เลือกไปที่ Android นะครับ Data หาชื่อ Com Rockstar Game นะครับผม ตัวนี้ ไฟล์ อ่ะ เข้าไปที่ตัวนี้ เข้าไปที่อ่า gta สาม ก่อนนะครับผม ปุ๊บ จากนั้นกด สาม ขีดด้านบนขวามือเลือกอันที่สองนะครับผม จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์โคนันของเรานะครับผมท่านผู้ชม โอเค ไฟล์โคนันของผมเนี่ยจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะ ปุ๊บ อ่า เข้าไปเลยไฟล์โคนันนะครับผม จากนั้น อ่า ให้เราเข้าไปที่ gta สาม จุด img ตัวนี้ อ่ะ ตรงที่สีส้มๆเนี่ย ปุ๊บ จากนั้นเลือกนามสกุลไฟล์ ดี เอฟ เอฟ นะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ อ่ะ ก็จะมีไฟล์นี้ อ่า ไฟล์นามสกุล ดี เอฟ เอฟ นะครับ อ่า แล้วก็มีนามสกุลไฟล์ ไอ เอฟ พี ด้วยนะ นะครับผม นี่ ปุ๊บ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นามสกุลไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี ก็ไม่ต้องเอามานะ เออ นะครับผม กดเข้าไปเลย setting ไปเลย ก็จากนั้นก็รอให้มันหายกระพริบนะครับ แล้วก็กด สาม ขีดด้านบน กด reboot นะครับผม โอเค จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากนั้นกดออกจากแอปนะครับผม แล้วก็เข้าแอปใหม่อีกหนึ่งที กด Open img นะครับ จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่ อ่า เข้าไปที่ Android เหมือนเดิม Data เหมือนเดิม หาชื่อ Com Rockstar Game เหมือนเดิม อ่า เหมือนเดิมเป๊ะเลย กดที่ไฟล์ เข้าไปเหมือนเดิมเลย เข้าไปที่ gta int ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลย เมื่อกี้เราเข้า gta สาม ไปแล้ว ต่อไปเราจะเข้า gta int ตัวนี้ ปุ๊บ กดไปเลย จากนั้นกด สาม ขีดด้านบนขวามือเลือกอันที่สองนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์โคนันของเราเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ลงเหมือนเจ้ามอดคิซาเมะเลยนะครับ โอเค เข้าไปที่ไฟล์โคนัน เลือกไปที่ gta int ตัวนี้นะครับผม ปุ๊บ จากนั้นเลือกไปที่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลย ตัวนี้ อันเดียวนะครับผม จากนั้นกด reboot เหมือนเดิมนะครับผม ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปกดออกเหมือนเดิม <laughs> กดออกอีกแล้ว ต่อไปจะลง skin นะท่านผู้ชม กด Open ไอ เอ็ม จี เหมือนเดิม ถ้าใครไม่อยากลง skin เนี่ยก็ไม่ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะครับผม ต่อไปลง skin นะครับ เข้าไปที่ Android Data หาชื่อ Com Rockstar Game เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย Com Rockstar Game อยู่ไหนวะ นี่ปุ๊บ ไฟล์ เข้าไปที่ จี ที เอ สาม เหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ อ่ะ สามขีดด้านบนขวามือเลือกอันที่สองเหมือนเดิม จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์โคนันนะครับ ไฟล์โคนันอยู่ไหน อยู่ไหน ไฟล์โคนันปุ๊บ อ่า ไฟล์โคนันเข้าไปที่ skin โคนันตัวนี้นะครับผม ปุ๊บ เลือกนามสกุล ดี เอฟ เอฟ นะครับผม ปุ๊บ อ่า กดไปเลย กด reboot เหมือนเดิม บอกเลยว่าขั้นตอนเดิมๆอ่ะท่านผู้ชม เออ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม โอเค กด reboot เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายและ ที เอ็กซ์ ดี ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลย โอเค เข้าไปข้างในกันปุ๊บ จากนั้นกดรูปภาพแฟ้มด้านล่างขวามือนะครับผม ปุ๊บ เลือกไปที่ อ่า Android นะท่านผู้ชม เข้าไปที่ Android Data หาชื่อ Com Rockstar Game เหมือนเดิมเลยนะครับผม Com Rockstar Game ไฟล์ อ่า เข้าไปที่ตัวนี้ จากนั้นเข้าไปที่ จี ที เอ สาม ก่อนเลยอันดับแรกนะครับผม ปุ๊บ อ่า รอสักครู่หนึ่ง จี ที เอ สาม นะครับ จากนั้นกดรูปภาพบวกด้านล่าง เลือกอันที่สอง อันที่สองนะ ปุ๊บ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์โคนันนะครับผม อ่า ไฟล์โคนันอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค เข้าไปที่ไฟล์โคนันของเราได้เลย เข้าไปที่ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี ตัวนี้ ปุ๊บ จากนั้นกดเลือกทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า จากนั้นกดไปเลย เลือกอันกลาง ติ๊กถูกออกหนึ่งอัน แล้วกดโอเค อ่ะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผม รอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็มี ยี่สิบหก ไฟล์นะครับผม โอเค รอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็กดโอเคไปเลย กดรูปภาพบวกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านผู้ชมขอโทษด้วย <laughs> อ่ะ จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดออกนะครับผม ปุ๊บ จากนั้นกดรูปภาพแฟ้มเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นกดกลับนะครับ เลือกไปที่ จี ที เอ ไอ เอ็น ทรี ตัวนี้ อ่ะ ติ๊กถูกไปเลย จากนั้นกดรูปภาพบวกเหมือนเดิม เลือกอันที่สองนะครับผม จากนั้นกดกลับเหมือนเดิม เข้าไปที่ จี ที เอ ไอ เอ็น ทรี จุด ไอ เอ็ม จี ตัวนี้ ปุ๊บ อ่ะ ติ๊กถูกไปเลยนะครับผม จากนั้นเลือกอันกลาง ติ๊กถูกออกหนึ่งอัน แล้วกดโอเคนะครับ อ่ะ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เจ้าไฟล์นี้เนาะนะครับผมอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็ไม่ตัดแล้วกันนะครับ โอเคก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่าห้าสิบแล้ว อ่าห้าสิบเจ็ดนะครับผมหกสิบสี่นะครับผมอ่าจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอเค จะเสร็จแล้วจะครบร้อยแล้ว ครบร้อยสี่ครบร้อยสี่เออครบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชม หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กดโอเค อ่ะจากนั้นนะครับกดกลับเหมือนเดิม จากนั้นกดรูปภาพแฟ้มนะครับผมเลือกไปที่ ที เอ็กซ์ ดี นะครับผมปุ๊บอ่ะแล้วก็ติ๊กถูกไปเลย ที เอ็กซ์ ดี จากนั้นให้ให้ทุกคนเนี่ยเลือกอันที่สองนะครับผม อ่ะแล้วก็กดกลับเหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่ไฟล์อ่า effect ตัวนี้ปุ๊บ อ่าติ๊กถูกไปเลยนะครับ effect พี ซี ที เอ็กซ์ ดี นะครับผม จากนั้นกดไปเลย เลือกอันกลาง ติ๊กถูกออกหนึ่งอันแล้วกดโอเค อ่าจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนรอสักครู่หนึ่งอาจจะใช้เวลาพอสมควรเลยเจ้าไฟล์ตัวนี้เนาะนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่าให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับกดรูปภาพบวกเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับท่านผู้ชม จากนั้นเนี่ยให้เรากดกลับ แล้วก็เลือกไปที่ skin โคนันนะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกไปเลยนะครับปุ๊บอ่ะเลือกอันกลางนะครับ อันกลางติ๊กถูกออกหนึ่งอัน แล้วกดโอเคเหมือนเดิมอ่ะจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับผมรอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอดใจแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค เสร็จแล้ว ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่ดูวิธีการติดตั้งเราไม่เข้าใจนะครับ ก็กดย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับไปเลยนะครับผมแล้วก็ดูซ้ำหลายๆรอบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็นเองนะครับผม ก็อ่ะส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็คลิปมันยาวแล้วนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม